มาถึงช่วงไม่เด็ดแต่โดนนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมกันแบบจุใจนะฮะ
เสิร์ฟเลยเหรอ เสิร์ฟอย่างนี้เลยป่ะหรือเสิร์ฟอย่างนี้
<laughs> ยังไงก็ได้ฮะ
เสิร์ฟยังไงก็ได้นะครับของผม
ขอให้มีถาด
ขอให้มีถาดไม่มีถาดเสิร์ฟไม่ได้เหรอจานอย่างเดียวก็ได้มั้ง
อืม อ่าครับผม
แต่เราเสิร์ฟเน้นเป็นข่าวครับที่น่าสนใจจริงๆเริ่มจากของผมครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาครับ
ครับผม อ่า
เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลครับเมื่อหัวหอกทีมชาติไทยนะครับธีรศิลป์แดงดาหรือว่าเจ้ามุ้ยของเราเนี่ยได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับทีมอัลเมเรียแห่งลาลิก้าลีกของสเปนครับ
อ๋อ อืม หา
ใช่ครับคือเขามีสัญญา1ปีนะครับ
อ่าครับผม
แต่ว่าเขาให้เหตุผลว่าที่ยกเลิกเนี่ยเพราะว่าไม่สามารถปรับตัวเรื่องภาษาได้คือไปอยู่ที่โน่นอาจต้องพูดทั้งอังกฤษทั้งสเปนไง
เหรอ อื
ด้านเกรียนเน็ตชาวไทยเขาว่ามาอย่างนี้นะก็ทนไม่ไหวครับไปรุมถล่มโพสต์ด่าทีมใน
ม โอ้โห
Facebook ของทีมอัลเม้เรียครับประมาณว่าเนี่ยคุณเอาแต่เลี้ยงอย่างเดียวอะ
โอ โอ้โห
แล้วจะเราจะไม่ส่งบอลให้ธีรศิลป์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะ
อ่าครับ อ่า
ส่วนกุนซือทีมชาติไทยครับคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหรือว่าพี่ซิโก้ของเราเนี่ย
อืม
ก็เตรียมที่จะเรียกมาเก็บตัวเพื่อจะสู้ศึก Kings Cup ในวันที่1กุมภาพันธ์นี้ครับ
หา
ใช่แล้วก็คือแบบมาเลยไหนๆก็ไม่อยู่แล้วบินมาร่วมกันดีกว่า
โอ้โห ครับ
ของคุณกิตินันท์
ไปกันที่ฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับเกี่ยวกับกรณีมันมีข่าวเรื่องกับการจับตัวประกันนะฮะที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวมุมดีๆของหนุ่มมุสลิมนะฮะ
อ่ะฮะ อืม ครับ อ่ะฮะ
ซึ่งเป็นพนักงานร้าน kosher market ชาวมาลีนะฮะประเทศมาลีไม่ใช่ผลไม้กระป๋องนะฮะ
อืม ครับผม
วัย 24 ปีเองนะครับชื่อว่าราซานาบาทิดีนะครับ
อืม
ชายผู้นี้นะครับก่อวีรกรรมช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกผู้ก่อการร้ายจับกุมในร้านที่เขาทำงานที่อยู่กลางกรุงปารีสนะฮะ
วันนี้เรื่องใหญ่นะครับ
เรื่องใหญ่ครับ
ใช่
ซึ่งได้รับเกียรติยกย่องในความกล้าหาญจากทางรัฐบาลฝรั่งเศส
อืม
ด้วยการตัดสินใจมอบสัญชาติฝรั่งเศสให้แก่พนักงานชาวมาลีคนนี้
โอ้โหนะ
ครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันว่ายังจะเป็นคนเดิมต่อไปนะฮะ
อือฮึ
และไม่คิดว่าเป็นผู้กล้าหาญอย่างที่สังคมยกย่อง
ครับผมก็ดีนะเขายังคิดแบบนี้
รู้จักตัวตนตัวเองนะฮะ
รู้จักตัวตนตัวเองถูกต้องครับ
ครับผม
ของผมนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่จังหวัดสระแก้วครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กวัย14คนหนึ่งครับเด็กผู้ชายครับตัวอ้วนๆร่างใหญ่ๆนะครับแต่เขากตัญญูมากเลยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
เขาเนี่ยไปทำงานรับจ้างครับผมที่อู่ซ่อมรถหลังเลิกเรียนจนตัวมอมแมมเลยนะแล้วก็เพื่อนก็ล้อใหญ่เลยครับเขาคน้นี้มีชื่อว่าน้องเปาวันรบศรีพนมครับ
โอ้ โอ ครับ ครับ
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยได้ไปติดตามดูตัวของน้องจากโรงเรียนเลยนะ
อืม
ปรากฏว่าพอหลังจากเลิกเรียนครับเขาก็ไปรับจ็อบซ่อมรถเนี่ยเหมือนเดิม
ครับ
เพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัวครับ
อ่าครับ
เขาก็ไปสัมภาษณ์แม่ด้วยแม่ก็บอกว่าภูมิใจนะที่เห็น
โอ้โห
ลูกขยันอดทนไม่เหมือนเด็กๆคนอื่นที่เอาแต่วิ่งเล่นนะ
เออ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆครับผม
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะหารายได้พิเศษระหว่างเรียนนะฮะ มาเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินกันบ้างคุณณรงค์น่าจะรู้จักสลัดบาร์
สลัดบาร์เอาผมชอบมีหลายร้าน
ตามห้างใช่แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าก็มีเหมือนกับว่าให้ตัก
ทั้ง food court ก็มีเอ้ยไม่ใช่อะไรนะซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ซูเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็
ครับผม
ร้านดังร้านหนึ่งอย่า
ก็คือขายเป็นขีดอ่ะ
ครับผมยังไงเอ่ย
นักโภชนาการนะครับก็ออกมาเตือนว่าการตักสลัดบาร์ผิดวิธีนะฮะมันไม่ช่วยลดน้ำหนัก
อืม
แถมทำให้น้ำหนักเพิ่มอีกด้วย
อ๋อเหรอฮะ
คือมันมีความเชื่อกันว่ากินสลัดแล้วทำให้ไม่อ้วนเป็นการ diet เป็นการแบบควบคุมน้ำหนัก
เออ คุณกิตตินันก็เคยชัวเคยเชื่อ <laughs> ครับผมอ้าวเป็นยังไง
เขาบอกว่ามันมี6ขั้นตอนในการเลือกตักนะครับ
อ่า
เขาบอกว่าให้เน้นผักใบเข้มนะฮะ
ผักใบเข้ม
ผักสดสีสันสดใส
ครับ
อาหารที่ให้โปรตีนแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆแต่พวกคาร์โบไฮเดรตนะฮะไม่
ครับ อืม พวกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ครับไม่ควรตักมากเกินไป
อืม
และควรเสริมด้วยผลไม้สดนะครับนอกจากนี้เวลาทานสลัดบาร์นะฮะยังแนะนำว่าให้เคี้ยวช้าๆนะฮะ
อันนี้คุณกิตินันต้องเตือนตัวเองครับคุณกิตินันเคี้ยวเร็วมากครับ
เร็วเร็วมากหมดเร็วมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับระวังน้ำสลัดที่ให้พลังงานสูง
แล้วก็อะไรอีก อ๋อเหรอฮะเอออันนี้จริงเพราะว่าน้ำสลัดบางอย่างเนี่ยผสมน้ำตาลเยอะมากแล้วมีปัญหานะครับ
ใช่ มันหวานผิดปกติอ่ะ
ใช่ใช่
มันไม่ผิดปกติหรอกเราชอบหวานแต่ว่ามันก็
เออมันไม่ควรครับมันจะทำให้เราอ้วนแน่นอนครับผม
ไม่ควร ครับผม
ของผมนี่ปิดท้ายครับไปชมภาพสวยๆครับของนางเอกสาวชาวจีนครับคนนี้เขาชื่อว่าหวงเซิ่งอีครับ
ครับ อ่า
คนนี้คือจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับก็เป็นนางเอกที่สวยคนหนึ่งแต่ที่ไม่ ที่ออกจะแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมดูผิดปกติจังก็คือเธอสวมชุดไทยครับ
อ๋อครับ
ใช่ ในพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครชุดที่ชื่อว่าอ้ายฉิงหวันหลิวเสียนชื่อครับ
ครับผม
ทำไมถึงต้องใส่ชุดไทยรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นการนำเรื่องราวของสาวที่ตัดสินใจแต่งงานกับตระกูลมหาเศรษฐีในไทยครับ
โอ้โหก็ต้องใส่ชุดไทยสินะ
ใช่แล้วเพื่อแก้แค้นแทนพ่อครับที่ถูกใส่ร้ายจนติดคุกแล้วก็ทำให้แม่ของเธอต้องฆ่าตัวตายโอ้เป็นดราม่าแน่นอนครับเรื่องนี้
อืม โอ้โห อืม
ซึ่งจะเปิดกล้องนะครับเห็นเขาว่าเปิดกล้องกันในเดือนหน้า
ครับผม
นะ โดยผู้กำกับเนี่ยหวังจะให้ชาวจีนได้สัมผัสของบรรยากาศอันหลากหลายในประเทศไทยทั้งตลาดโบราณ
โอ้โห
บ่อนใต้ดิน
โอ้โห
แล้วก็สลัมของไทยครับ
อืมไม่รู้ว่าคนไทยจะได้มีโอกาสได้ดูเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมว่าต้องได้ดูบางคนก็แบบว่าทำเป็นซับไทยอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าครับก็
เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็ไปไกลแล้ว
ครับผมและนี่ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับและยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด
อ่า
24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณดรงค์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ